เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย
ไปดูดาสิ
ไปไหนครับ
ไปดูดา
ไปดูอะไรนะ
ไปดูดาด้วย
ไม่ ป้าพาไปซื้อโจ๊กอย่างเดียว พาน้องไปซื้อโจ๊กอย่างเดียว บ๊ายบาย บายบายบาย โอ้เลี้ยวรถก่อน เลี้ยวรถก่อน ป้าแอมเลี้ยวรถก่อน
เลี้ยไปเอ็มเดียวด้วยก่อน
ป้าแอมเลี้ยวรถก่อนนะ เดี๋ยวซื้อโจ๊กไปให้เหนือกับพี่กัปตันด้วยนะ
Baby ที่ในใจชีวิต
ร้องเพลงป้าฟังก่อน Happy Birthday ก่อน Happy Birthday ก่อน
ไปดูชอบ
ฮะ
ไปชูจบ
ไปซื้อโจ๊ก
ซื้อไอติมด้วยอ่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ซื้อไอติมด้วยอ่ะ
จะกินไอติมอีกแล้วเหรอ
ซื้อแตงโมด้วยอ่ะ
อ๋อ ซื้อไอติมแตงโมด้วย
ซื้อไอติม
อ๋อ น้องเหนือชอบกินไอติมแตงโมเหรอครับ
แตงโม
อุ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไปดูวัวไหมครับ
ชูฮีโร่
ฮะ
ชูฮีโร่
อะไรนะ
ชูปี
ซื้อไอติมอะไรนะ <laughs> โตขึ้นขับให้ป้าแอมนั่งบ้างนะ นะครับ โตขึ้นขับให้ป้าแอมนั่งบ้างนะ นะครับ ร้องเพลงป้าแอมฟังก่อนแล้ว ป้าแอมจะซื้อไอติมให้กินแล้ว ร้องเพลงให้ป้าแอมฟังก่อน Up and down Up and down Baby Shark ก่อน Baby Shark จูจูดูดูแล้ว Baby Shark จูจูดูดูแล้ว Happy Birthday ร้องยังไงนะ
Baby shark do do do.
Happy Baby Shark จูจูดูดูแล้ว
ไปช่วยจบ
ฮะ
ไปช่วยจบ
ไปชูโจ๊ก
พาช่วยจบ
ไปชูโจ๊ก วันนี้เราไม่ค่อยดีเราจะกินโจ๊กกันเนาะ ไข้แตกกันเต็มเลย อากาศมันเปลี่ยนเนาะ
ไม่จะพังเรื่องเร็ว
อะไรนะครับ
พังสะพัง
พังแล้ว สาธุก่อน สาธุก่อน สาธุ สาธุก่อน สาธุ
เล็บปีกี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 ไปดูว่า
วัวไหนวัวอยู่ไหนครับ วัวมันเข้าคอกหรือยัง
มัง
ฮะ มันเข้าคอกหรือยัง
มา
หมา
วัว
ไหนวัวอยู่ไหนครับ
ไปกินยาดูนี่
ฮะ วัวไปกินหญ้าอยู่
ว้า
โอ้ วัววัว
วไปไหนเนี่ย
วัวไปไหนเนี่ย วัวมันอยู่ไหน
ว้า
เอ๊ะวัว
ว้า
ครับวัว
ว้า
ครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ดูมีหมาน้อยด้วย เห็นไหม มีหมาน้อยด้วยนะ
มีหมาด้วยเลยกับ
<laughs> ป่ะ bye bye วัวก่อน bye bye เดี๋ยวเหนือมาแวะดูใหม่นะวัวนะ